ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆคลิปเลยนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นดวงรายเดือน 12 ราศีประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 หรือ 2023 นั่นเองนะคะ ต้องบอกเป็นประจำทุกๆคลิปเลยนะคะว่าตัวอาจารย์กิ่งฟ้าทำนายโดยภาพรวมคือกว้างนะคะหรือเรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะซึ่งมันเป็นปกติมากนะคะที่ว่ามีโอกาสที่จะตรงหรือไม่ตรงกับท่านใดก็ตามแต่การดูดวงต้องดูอย่างมีสติอยู่แล้วแล้วสิ่งเหล่านี้นะคะคือให้นำไปเป็นแนวทางหรือ guideline แต่เพียงเท่านั้นนะคะไม่ใช่ว่านำดวงไปเป็นทุกอย่างเลยไม่ใช่นะคะฉะนั้นดูเพื่อเป็นประโยชน์นะคะอาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะเพื่อระวังตัวเพื่อเตือนตัวเองนะคะและอะไรที่ดีอยู่แล้วนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านแต่ไม่ต้องไปหลงระเริงกับมันนั่นเองนะคะจากเดือนที่แล้วนะคะหรือว่ามา2เดือนที่แล้วนะคะ ที่กิ่งฟ้าได้อัดคลิปไปนะคะเรื่องแจ้งในเรื่องการที่กิ่งฟ้าเป็นคนที่เป็นผู้ลักษณะนี้เป็นสไตล์แบบนี้เป็นตัวตนของกิ่งฟ้าแบบนี้นะคะต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจมากๆนะคะได้กำลังใจล้นหลามมากๆทั้งหน้าไมค์หลังไมค์เลยนะคะขอบพระคุณมากจริงๆนะคะจริงๆที่เอามาบอกเนี่ยคือมันแค่จะบอกเฉยๆว่ามันคือตัวตนของกิ่งฟ้าค่ะแล้วก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้นะคะแต่อะไรที่คิดว่าตัวเองต้องปรับปรุงก็ยินดีที่จะปรับปรุงนะคะแต่ถ้าอะไรที่มันรู้สึกว่าเปลี่ยนแล้วมันไม่ใช่ตัวเองก็จะไม่เปลี่ยนนะคะก็ถือว่าอันนี้เป็นสไตล์เป็นแนวทางของกิ่งฟ้าถ้ารู้สึกว่าตัวกิ่งฟ้าพูดเร็วในแท็บของ YouTube มันจะมีตัวเร่ง speed แล้วก็ speed ลงหลายท่านดูกิ่งฟ้าว่าพูดเร็วใช่ไหมแต่บางคน up ขึ้นไปอีก 1.5 คูณ 1.5 ขึ้นไปอีกก็มีเยอะมากนะคะจากที่คอมเมนต์กันนะคะแต่ถ้ารู้สึกพูดเร็วก็ปรับระดับ speed ลงได้นะคะมันจะมีแท็บใน YouTube นะคะเราปรับขึ้นปรับลงความเร็วได้เลยตามใจชอบได้เลยนะคะอ่ะเอาเป็นว่านะคะตอนนี้นะคะเพื่อไม่การเสียเวลานะคะเราไปเข้าสู่การทำนายดวงรายเดือนกันเลยดีกว่าค่ะ
นะคะสำหรับชาวราศีมิถุนหรือเมถุนนะคะประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 นะคะเรามาดูดวงโดยภาพรวมกันเลยดีกว่านะคะทำนายจากไพ่พิเนตแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมดูอย่างมีสตินะคะทุกท่าน ราศีมิถุนหรือเมถุนนะเรามาดูกัน belonging insight Eight of Swords, Five of Wands, Page of Swords, Eight of Pentacles, Two of Swords, The High Priestess, Ace of Pentacles, Ten of Wands, Five of Cups, Ace of Wands, Three of Cups and the last one ใบสุดท้ายนะคะ จะเป็น Ten of Swords พลังงานของชาวราศีมิถุนหรือเมถุนเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่และครั้งสำคัญเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ กิ่งฟ้ามองว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนค่ะไม่ว่าดีหรือไม่ดีก็ตามแต่กิ่งฟ้ามองว่าเป็นแบบเป็นการเติบโตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ อะไรที่มันเป็นของคุณมันก็จะเป็นของคุณนะคะ แล้วก็รวมถึงช่วงนี้เนี่ยคุณจะค่อนข้างมีสติและปัญญาที่ดีมากยิ่งขึ้น หรือว่าคุณจะวางแผนชีวิตได้เก่งมากยิ่งขึ้น คุณจะเหมือนแบบเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้น ทั้งเรื่องการใช้ชีวิตหรือการแบบใช้อารมณ์การทางอารมณ์อะผู้ใหญ่ทางอารมณ์มากขึ้นนะคะ แล้วก็รวมถึงคุณเองอะโชคดีหนึ่งอย่างว่ามันจะมีคนคอยอยู่เคียงข้างอยู่เสมอ ไม่ว่าจะบางคนอาจจะเจอครอบครัวที่ดีบางคนอาจจะเจอเพื่อนร่วมงานเพื่อนมิตรภาพกัลยาณมิตร หรือแม้กระทั่งแฟนหรือคนรักที่ดีนะคะ หรือคนที่คอย support คุณค่อนข้างดี คุณจะเจอคนที่เหมือนแบบทำให้คุณเกิดแรงบันดาลใจ เจอ inspiration เจอแบบความคิดที่ดีพลังงานด้านบวกนะคะ มันทำให้เรารู้สึกว่าไม่ว่าคุณเจออะไรก็ตามแต่ในชีวิตในตอนนี้เนี่ย คุณจะสามารถแก้ไขมันได้ หรืออย่างน้อยนะ คุณจะเข้าใจชีวิตมากขึ้นนั่นเองนะคะ ช่วงนี้เรามาระวังเรื่องการทะเลาะกัน บางทีอาจจะเป็นการทะเลาะกันในองค์กร หรือว่ามันอาจจะแบบเหมือนกระทบถึงเราอะมันมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรา แต่บางท่านอาจจะแบบไม่ได้แบบเป็นตัวเราที่ทะเลาะเนอะแต่อาจจะแบบมีปัญหากันแบบในแบบมุมอื่นๆ แต่มันโดนเราไปด้วยเอฟเฟกไปด้วยอะไรเงี้ย ฉะนั้นช่วงนี้เรามาระวังนิดหนึ่ง หรืออาจจะเป็นคำว่าปัญหาปากเสียงจากคนในครอบครัวบางคนนะ บางคนนะ ไม่ใช่ว่าทุกคนอย่าไปเครียดนะคะ แค่เราเองต้องคิดก่อนพูดเท่านั้นเองจะได้ไม่มีปัญหาตามมา แล้วก็รวมถึงช่วงนี้เนี่ยคุณค่อนข้างมีศักยภาพมีฝีมือมากๆ อาจจะมีคนมาว่าจ้างงานเรา หรือว่าคุณได้รับการชื่นชม ประสบความสำเร็จในเรื่องการทำงานนะคะ หรือว่าการใช้ชีวิตอย่างมาก เพราะไพ่ขึ้นโอกาสที่มอบมาให้คุณ หรือมีโอกาสที่เหมือนได้รับข่าวดีในเรื่องการทำงานก็ได้ หรือว่าการเฉลิมฉลองในเรื่องการทำงาน หรือการใช้ชีวิตอะค่ะ คือมันเหมือนมีงานมงคลงานเฉลิมฉลอง หรือว่ามันได้รับข่าวดีอะสิ่งดีๆเข้ามานั่นเองนะคะ หรือโอกาสในเรื่องการทำเงินนะคะ ช่วงนี้เหมือนแบบคุณได้รับผลประโยชน์สูงสุด หรือว่ามันอาจจะมีโอกาสยื่นเข้ามาในเรื่องการทำเงินให้กับตัวคุณมากๆนะคะ เป็นโอกาสที่เรารู้สึกว่าเราต้องรีบคว้าเอาไว้ ไม่เช่นนั้นมันจะแบบเป็นโอกาสที่มันหลุดลอยได้ไปง่ายนะคะ ถ้าเราพิจารณาแล้วพินิจพิจารณาฉันทำได้ไปต่อเลยค่ะ เพราะว่ามันดีมากๆสำหรับตัวคุณ อันนี้ดูคร่าวๆเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูเจาะลึกกันเลยดีกว่าในเรื่องการทำงานนั่นเองนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง Seven of Swords, Knight of Wands, Knight of Cups อันนี้เป็นไพ่แบบพิเศษนะคะ Pamela Smith นะคะ เป็นคนที่วาดภาพตัว Rider Waite เนี่ยแหละค่ะ Two of Wands, Nine of Swords, The Hangman บางท่านอาจจะมีโอกาสเอางานเดิมๆงานเก่าๆกลับมาทำหรืออาจจะมีโอกาสได้กลับไปทำงานแนวงานเดิมสายงานเดิมหรือมีคนเดิมๆคนเก่าๆชวนเราไปทำงานเจ้านายเก่าลูกน้องเก่าหรือว่าเพื่อนร่วมงานเก่าก็ได้เป็นได้หมดหรืออาจจะมีโอกาสที่เหมือนเราต้องเอางานที่เราเคยทำแล้วหรือว่างานของคนอื่นงานเก่าเก็บอะออกมา renovate กลับมาทำใหม่มาเรียนรู้ใหม่อ่านทบทวนใหม่ก็ได้ มันเป็นการทบทวนเพื่อให้แบบ เหมือนพัฒนาต่อไปไปข้างหน้าเหมือนเดินเจริญก้าวหน้าไปข้างหน้าเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะช่วงนี้เนี่ยบางท่านอาจจะมีโอกาสได้เดินทางนะคะเดินทางแบบระยะสั้นหรือเดินทางไกลในเรื่องการทำงานของคนบางคนเดินทางอยู่แล้วช่วงนี้จะยิ่งดีชีพจรรองเท้าแล้วยิ่งได้ดีนะคะแต่ช่วงนี้มันอาจจะมีเรื่องที่เราเองอาจจะต้องแก้ไขปวดหัวนิดนึงแต่แก้ไขได้ไม่ต้องห่วงนะคะใช้แค่แบบความคิดใจเย็นนิดนึงหรือว่าค่อยๆวางแผนดีๆหรือว่าปรึกษาคนรอบข้างหรือเพียงแค่เอ่ยปากปรึกษากิ่งฟ้าเชื่อว่าเดี๋ยวไอ้ปัญหาตรงนี้มันจะคลี่คลายมากๆและอาจจะไม่เกิดขึ้นอันนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเกิดขึ้นนะอย่าไปเครียดนะทำนายกว้างอยู่ดีนะคะแล้วก็พลังงานไพ่ขึ้นพลังสถิตมันแปลว่าตัวเราอ่ะเป็นที่พึ่งแห่งตนพลังงานด้านบวกพลังงานด้านดีๆ power ในการทำงานหรือกำลังใจมันมาจากตัวเราเป็นแบบอันดับต้นเลยนะคะหรือถ้ารู้สึกหมด power ให้ไปหา energy ต่างๆจากการพักผ่อนคุณต้องพักผ่อนบ้างนะคะอย่าแบบทำงานอย่างเดียวจนกระทั่งร่างกายเรา overload เกินไปหรือร่างกายเราใช้งานหนักเกินไปหรือบางทีมันทำให้สมองเราหรือ error ได้นะคะฉะนั้นพักผ่อนบ้างการพักผ่อนหรือว่าแบบไปทำกิจกรรมที่เกิดสมาธิอ่ะมันช่วยได้เยอะมากจริงๆนะคะฉะนั้นมันพลังงานมันมาจากตัวคุณจริงๆคุณคิดยังไงเป็นอย่างนั้นคือเหมือนพูดตรงๆเลยว่าพลังจิตของคุณนะในเดือนนี้ค่อนข้างแข็งแรงนะคะแต่อย่าเอาไปงมงายนะเราก็ไม่ต้องคิดว่าเรามีพลังวิเศษกว่าคนอื่นทุกคนเหมือนกันแต่แค่ว่าพลังจิตหรือว่าเซนส์ของคุณจะค่อนข้างแรงในเดือนนี้ถ้าเราคิดยังไงเป็นอย่างนั้นไวมากๆคิดดีเข้าตัวคิดไม่ดีก็เข้าตัวฉะนั้นมันอยู่ที่การกำหนดจิตของตัวเราเองนะคะแล้วก็รวมถึง ช่วงนี้เนี่ยคือเราเองจะมองคนออกหรือมองเหตุการณ์ออกมากยิ่งขึ้นว่าเราควรไปยังไงอะไรยังไงหรือทำยังไงแต่อย่าลืมนะใช้เซนส์ประกอบกับเหตุผลและความเป็นจริงด้วยไม่ใช่เซนส์สิ่งเดียวเดี๋ยวเราหลุดโลกนะคะไม่เอานะ แล้วก็พลังงานช่วงนี้เนี่ยไพ่ขึ้นสะพานบุญอาจจะแปลว่ามีคนช่วยเหลือในเรื่องงานของคุณก็ได้หรือคุณเองอาจจะไปช่วยเหลือคนอื่นแล้วคุณได้ดีด้วยนะคะมันเหมือนเป็นอารมณ์ว่ามีคนคอยแนะนำหรือว่ามี connection เพิ่มมากขึ้นหรือว่าอาจจะมีคนดึงตัวเราไปทำงานหรือว่าแนะนำงานให้กับเราก็ได้ไม่เชิงดึงตัวแต่แนะนำงานแนะนำแบบสิ่งดีๆให้กับเราแล้วไพ่ขึ้นฐานบุญแปลกนะไพ่ขึ้นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องพลังงานสถิตสะพานบุญฐานบุญคุณเองอาจจะแปลว่าที่ผ่านมาถ้าเราขยันหมั่นเพียรมาตลอดเราได้ดีแน่นอนเหมือนเราสะสมบุญกุศลก็เหมือนสะสมความขยันประสบการณ์แล้วก็ความเพียรพยายามมาโดยตลอดเราจะได้ดีในเดือนนี้มากๆและเดือนถัดไปนะคะเหมือนกับว่าทุกอย่างมันกำลังคลี่คลายเหมือนเป็นหนึ่งฟ้าหลังฝนย่อมสดใสสำหรับตัวคุณนะเอาจริงดวงชะตาในเดือนนี้สำหรับชาวราศีมิถุนดีค่ะอะไรที่มันไม่ดีมันจะออกไปอะไรดีๆมันจะเข้ามาหาดวงชะตาของคุณนะคะโอเคเรามาดูต่อนะคะสำหรับในเรื่อง ในเรื่องการเรียนค่ะ การเรียนไพ่ The Hierophant ขึ้นมาเลยคือไพ่พระขึ้นมา The Sun ขึ้นมาด้วยAce of Cups ขึ้นมาคือเลิศนะคะ ในเรื่องการเรียนการศึกษาของคุณในเดือนนี้ คุณจะเรียนรู้ได้ไว คุณจะเข้าใจอะไรได้ง่าย หรือว่าอาจจะมีคน support คอยช่วยเหลือในเรื่องการเรียนการศึกษาของคุณ การเรียนสามารถเป็นทุกรูปแบบไม่ใช่แค่การเรียนในห้องเรียนเสมอไป การเรียนแบบเรียนเพื่อต่อยอดทางธุรกิจ เรื่องการทำงาน เรียนเพื่อประสบการณ์ เรียนอะไรก็ตามแต่เรียนภาษา เรียนขับรถขี่ม้าอะไรเงี้ย <laughs> ไปได้หมดเลยคือทุกการเรียนดีมากๆในเดือนนี้นะคะ แล้วไพ่ขึ้นประสบความสำเร็จนี่เห็นไหมฉะนั้นการเรียนคือผ่านเลิศประเสริฐศรีจบไม่รู้เรื่องนะคะ ไม่พูดมากแล้วเพราะว่านี่ไพ่ขึ้นแบบคือแบบเนี่ยดีมากๆ แต่ถ้าอยากประสบความสำเร็จในเรื่องการเรียนก็ต้องขยันอยู่ดี ต้องทบทวนบทเรียนอยู่ดี เรียนเสริมเรียนเพิ่มทำได้ทำ จะเรียนต่อต่างประเทศก็ต้องขยัน เพื่อให้ได้เรียนต่อต่างประเทศ แล้วก็ใช้ความพยายามของตัวเราเองด้วย เป็นกำลังใจคุณทำได้แน่นอน ดีมากไพ่ขึ้นดีมาก สำหรับเรื่องการเงินเป็นไงบ้างนะคะ Two of Cups Ten of Pentacles Justice Eight of Cups Page of Pentacles Four of Swords Knight of Pentacles ในเรื่องการทำเงินทำงานของคุณดีนะ ช่วงนี้เงินอาจจะเข้ามามากกว่า1ช่องทาง คุณเองถ้าจะใช้เงินเนี่ยใช้เงินไปกับเรื่องกิเลสเยอะเหมือนกัน ฉะนั้นก็ control ตังคุณดีๆแล้วกัน แต่มันเป็นเงินคุณนะ คุณจะใช้มันก็เป็นสิทธิ์ของคุณ แต่แค่ว่าช่วงนี้อาจจะแบบ ใช้เงินแบบในเชิงแบบ ของสวยงามของประตกแต่งหรือทำให้ตัวเองดูสวยดูหล่อก็ได้นะ หมดไปกับตรงจุดนี้คือมันจะมีกิเลสเข้ามาอยู่บ้างนะคะ แต่ถ้าเรามีคือต้องบอกตรงๆว่าเดือนนี้ของคุณนะบางคนอาจจะมีความโชคดีเกิดจากคำว่ามรดกตกทอดหรือว่าเงินผลประโยชน์ก้อนโตที่เราต้องได้มันมาจากความสามารถ หรือว่าครอบครัวให้มา หรืออาจจะเป็นของมีค่าของมงคลที่เราต้องได้มาก็เป็นได้นะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีในเรื่องคำว่าอสังหาริมทรัพย์เข้ามาเกี่ยวบ้านรถที่ดิน ปล่อยได้ขายได้ หรือว่ามี ซื้อมาด้วยตัวเอง หรือมีคนให้มาเป็นได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ทำยังไงได้อย่างนั้น มันแปลว่าที่ผ่านมาเราขยันหมั่นเพียรเราตั้งใจหรือว่าเราเองแบบสร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยตัวเราเองสองมือของตัวเราอะพูดเลยว่าคุณไม่อับจน เงินของคุณช่วงนี้จะเข้ามาดีเป็นพิเศษ ถ้าอีกหนึ่งอย่างที่ถ้าคุณจะหมดเงินอาจจะหมดเงินไปกับเรื่องการเดินทาง หรือหมดเงินไปกับ ในเรื่องบางคนอันนี้ไม่ใช่ทุกคนนะอย่าไปเครียดนะบางคนหมดเงินไปกับงานสีดำนะคะ หรือสุขภาพร่างกายของตัวเราหรือคนในครอบครัวหรือเปล่านะคะฉะนั้นอย่าไปเครียดนะย้ำคำเดิมเพราะบางคนดูแล้วอุ้ยตายจะต้องเกิดขึ้นกับหนูแน่นอนเลยนี่ทำนายกว้างจ้ะแต่แค่ให้เรามาระวังเฉยๆนะคะ บางคนอาจจะหมดเงินไปกับบริวารบุตรบริวารหมาแมวหรือสรรพสัตว์เลี้ยงของเราก็ได้นะคะในช่วงนี้แต่โดยภาพรวมอ่ะคือเงินของคุณมีมาเรื่อยๆเพราะเนี่ยเงินมันขนาบข้างหรือกิ่งฟ้าบอกแต่ต้นอยู่แล้วว่ามีโอกาสได้ผลประโยชน์ก้อนโตจากความสามารถนะคะเงินได้ดีค่ะดีมากๆค่ะ โอเคสำหรับเรื่องความรักเป็นไพ่สำรับนี้นะคะ คนโสดสนิทเป็นไงบ้าง เรามาดูกันนะคะ คนโสดสนิทนะคะ มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามามากกว่า1คน แต่ไพ่ก็ขึ้นรักโลเล แล้วก็คือต้องบอกแบบนี้นะคะว่าถ้าตัวคุณเองไม่ได้รู้สึกอยากมีใครมันก็จะ ถึงแม้มีใครเข้ามา เราก็ไม่เอาอยู่ดี <laughs> เพราะไพ่ยังขึ้นว่ามีดีจึงไม่ง้อใคร ฉันไม่ดีไง ฉันเลยไม่ง้อใคร แต่บางคนถามว่ามีได้ไหมมันมีนะ มันจะมีเข้ามามากกว่า1คนเห็นไหมเนี่ยหลายใจเชีย <laughs> เราโสดไม่ผิดไง แต่เราเองต้องระมัดระวังหนึ่งอย่างนะ มันมีทั้งคนที่แบบโสดจริงๆเข้ามา แล้วก็โสดแต่แอบโสดอะค่ะ คุณเข้าใจไหมหลอกลวงว่าโสดเนี่ยหรือเขามีเจ้าของอยู่แล้ว คุณต้องระมัดระวังดีๆ อย่าเด็ดขาดที่จะคุยกับคนที่มีเจ้าของนะคะ คือคุยได้แต่หมายถึงว่า คุยในเชิงเพื่อนโอเคไหมแต่อันนี้เรามาพูดถึงเรื่องความรัก ถ้าคุณมาคุยกับเขาไปแย่งของคนคนอื่นเข้ามา ไม่มีวันเจริญแน่นอนนะคะ เรามาระวังตรงจุดนี้นะ รักษาศีลธรรมตรงจุดนี้ด้วยนะ ในเรื่องความรักนะ พอไพ่อะมันขึ้นว่ามีคนเข้ามามากกว่า1คน แต่คนที่อยู่ใกล้กับคุณมากที่สุด หรือใกล้ชิดกับคุณมากที่สุด มีโอกาสเป็นไปได้สูงที่จะชนะหัวใจของคุณ หรือว่าคุณไปชนะหัวใจของเขา แต่ถ้าอยู่ไกลกันถ้าพูดตรงๆเลย บางคนคุยกับคนที่เขาอยู่ต่างประเทศ หรือว่าคนละจังหวัดก็คือไกลกันมากๆ แล้วแบบไม่มีโอกาสที่จะแบบมาใกล้ชิดกันได้เลยอะ กิ่งฟ้ามองว่าน่าจะไม่ใช่เพราะไพ่ขึ้นคำว่าห่างไกลใจจางนะคะ แต่ถ้าอยู่ใกล้กันน่ะดีกว่านะคะ หรือคนที่แบบอาจจะแบบเราเจอกันเป็นประจำไปทำงานหรือไปเรียนเจอกันที่มหาลัยหรือว่าเรามีโอกาสได้ร่วมงานกันเป็นประจำหรือทำกิจกรรมแบบร่วมกันในการทำงานต่างๆ หรือเป็นต้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กิ่งฟ้ามองว่ามีโอกาสที่จะชนะใจซึ่งกันและกันสูงมากๆนะคะก็อยู่ที่การตัดสินใจของตัวคุณด้วยนะคะ ฉะนั้นรักเข้ามามากกว่าหนึ่งจ้ะไม่ธรรมดาจะนะจะแม่ต้องพูดคำนี้เลยนะ <laughs> สำหรับคนโสดที่สถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนจะเป็นยังไงนะคะ มีคุยแต่แบบไม่ชัดเจน โอ้ไพ่ขึ้นไม่ต้องกลัวนะนี่ไพ่ขึ้นคำว่าตัวตลกกองไฟในมืออุตา ปอกลอกอุตาละ ไพ่ขึ้นบาป อันนี้เป็นคำเตือนหลายอย่างเลยทีเดียวนะถ่านไฟเก่ามาหมดมาหมดแม่ <laughs> บอกว่าตายละนะคะอันนี้ดูเป็นแนวทางเนาะเพราะว่าคือต้องบอกแบบนี้นะคะ คือบางคนเนี่ยคือมันมีโอกาสที่จะมีคนเดิมๆคนเก่ากลับมาได้นะคะ มาถ่านไฟเก่ามาคู่นะ แต่ถ้ากลับมาแล้วทะเลาะกันเหมือนเดิม toxic กันใส่กันเสียเวลาค่ะนะคะ แต่ถ้ากลับมาแล้วแบบปรับปรุงแก้ไขก็โอเคนะคะ ก็เป็นสิทธิ์ของคุณที่คุณจะตัดสินใจนะคะ มันเป็นชีวิตของคุณเนาะกิ่งฟ้าแค่เตือนเฉยๆว่าถ้ากลับมาแล้ว toxic ใส่กันเสียเวลาชีวิตมีอะไรต้องทำอีกเยอะแยะมากมาย คนเราไม่ได้เกิดมาเสียใจซ้ำสองซ้ำสามนะคะ อันนี้คือจำคำนี้ไว้นะ เราเองต้องรักและเคารพตัวคุณเองให้มากๆ และคำเตือนนะเนี่ยคือเตือนตั้งแต่คนที่โสดสนิทละอย่าคุยกับคนที่มีเจ้าของ เรามาระวังคนที่มีเจ้าของเข้ามา หรือคนที่ไม่จริงใจเข้ามา มาพูดแบบไม่จริงมาพูดแบบหลอกลวงอะไรพวกเนี้ยคือต้องระมัดระวังนิดนึงด้วยละกันนะคะช่วงนี้ต้องแบบดูดีๆแล้วกันนะแล้วก็ถ้ายังไม่ชัดเจนก็ยังจะไม่ชัดเจนต่อไปเพราะว่าไพ่ยังขึ้นว่าไม่ยอมให้ความชัดเจนสักทีหนึ่งนะคะ มันอาจจะฟังดูเจ็บปวดแต่นี่คือพลังงานไพ่ขึ้นมาแบบนี้ก็เลยต้องทำนายแบบนี้นะคะเรามาดูกันนะคะสำหรับคนที่มีคู่ค่ะเป็นยังไงบ้างนะคะคนที่มีคู่ค่อนข้างโอเคมากๆบางท่านเนี่ยไพ่ขึ้นคู่สร้างคู่สมไพ่ขึ้นครอบครัวบางท่านถ้าคิดจะแต่งงานมั่นหมายหรือว่าต้องการสร้างอนาคตร่วมกันมีโอกาสได้ไปกันต่อสูงมากๆเอาเป็นว่าความรักของคุณที่เป็นคนที่มีคู่ดีมากๆนะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะคะช่วงนี้เอาใจใส่กันให้มากขึ้นนิดหนึ่งนะคะเพราะช่วงนี้บางทีรู้สึกว่ามันมีความจืดจางหรือว่ารักมันจืดไปนิดหนึ่งนะคะฉะนั้นเติมความหวานใส่น้ำตาลกันให้มดเขาอิจฉากันนิดหนึ่งด้วยละกันนะคะส่วนในเรื่องสุขภาพค่ะสุขภาพเรามาระวังเลยคือปวดหลังปวดคอบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมถามหาได้นะคะหรือพวกเส้นประสาทหรือปลายประสาทอักเสบเรามาระวังนิดหนึ่งนะคะแล้วก็เรามาระวังในเรื่องคำว่าของมีคมต่างๆนะคะอาจจะเป็นแบบมีดบาดเป็นต้นนะคะหรือว่าลูกแม็กอะไรพวกนี้คือคุณต้องระมัดระวังนิดนึงด้วยแล้วกันนะคะแล้วก็ในเรื่องเรื่องอาหารการกินเครื่องดื่มมึนเมาระวังนิดนึงอย่าดื่มแล้วไปขับนะจ๊ะแล้วก็พวกอาหารของมึนเมาอะไรพวกนี้บางทีดื่มมากแล้วบางทีขาดสติได้นะคะแล้วก็ของกินของบริโภคคือดูอาหารดีๆนิดนึงไม่นั้นฉะนั้นเรากินแล้วบางทีอาจจะท้องร่วงท้องเสียอาหารเป็นพิษได้หรือกรดไหลย้อนเกิดขึ้นได้หรือกระเพาะอาหารบางคนทานอาหารไม่ตรงเวลาอะไรเงี้ยค่ะโอเคสำหรับเรื่องการทำบุญนะคะก็สำหรับการทำบุญกิ่งฟ้าจะบอกเสมอว่าพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณสำคัญอันดับต้น บางคนอาจจะเป็นพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายก็อย่าลืมกระทำดีกับพวกเขาด้วยละกันแต่กิ่งฟ้าเข้าใจว่าโลกเรามี2มุมมองมีมุม dark มีมุมสว่างนะคะก็ใครที่ดีกับเราก็ปฏิบัติดีกับพวกเขาแต่ถ้าเราเจอมุม dark นะคะก็ทำเท่าที่เราไหวละกันกิ่งฟ้ามีหน้าที่บอกนะแต่กิ่งฟ้าเชื่อว่าทุกคนรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำและมีเหตุผลเป็นของของตนนะคะถัดไปทำบุญนอกบ้านทำกับได้ทุกอย่างค่ะการทำบุญทำไปเลยดีหมดล่ะแต่ต้องทำด้วยจิตบริสุทธิ์แล้วเราจะยิ่งได้ดีนะคะพลังงานขึ้นว่าทำบุญนะคะแนะนำว่าทำบุญกับคนยากไร้หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องโรงพยาบาลพวกคนยากไร้ที่อยู่ในโรงพยาบาลที่ต้องการพวกแพมเพิร์สอะไรพวกนี้บริจาคสิ่งของจะยิ่งดีหรือเป็นการสร้างโรงพยาบาลหรืออุปกรณ์การแพทย์หรือถ้าเป็นไปได้ไปบริจาคเลือดซะถ้าคุณบริจาคเลือดได้นะคะหรือผู้ป่วยต่างๆอาจจะเป็นแบบเป็นผู้ป่วย HIV นะคะก็คือจะเป็นวัดพระบาทน้ำพุเป็นต้นและที่อื่นๆได้หมดเลยนะคะแล้วก็มีอะไรอีกไหมการสวดมนต์นั่งสมาธิการสวดมนต์แปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube นะคะเสริมได้พระคาถาเงินล้านนะคะแล้วก็ แนะนำนะคะว่า นั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ 1-4 นาทีนะคะสำหรับชาวราศีมิถุนเนาะนอกนั้นไม่มีอะไรจะต้องเตือนแล้วก็ขอให้คุณปฏิบัติดีมีสมาธิมากๆนะคะ ก็สำหรับท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่องกิ่งฟ้านะคะ สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์เลย หรือเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้ วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ